เจ็ดนาฬิกากับสี่สิบเจ็ดนาทีแล้วนะครับ นี่คือ สีสันและบรรยากาศของเพื่อนสมาชิก คนรักพ่อ กิจกรรมปั่นไปปลูกป่าในวันที่ห้าธันวา วันที่ทุกคน รู้จักดีตั้งแต่จำความได้นะครับ วันพระราชสมภพของพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าครับวันนี้ ด้วย สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของพ่อหลวงรัชกาลที่เก้านะครับวันนี้ลูกๆได้มาสร้างกุศล ด้วยการปลูกป่า ที่หน่วยพิทักษ์ป่าเขาช่องลมนะครับตอนนี้ก็ เดินทางครึ่งค่อนแล้วนะครับจาก ลานปูนอ่างเก็บน้ำบางพระ มายัง หน่วยพิทักษ์ป่าเขาช่องลมนะครับผ่าน
สิทธิ์นึกไอ้
โค้งดารา
ลงเนิน
ดันเนินยายเนียน ผ่านศาลเจ้ากวนอู เยี่ยมเลยครับเยี่ยมเลยครับขอบคุณ เพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ แล้วก็
ลงเนินไปก็
ทีมงานสวิตทุกคนเลยนะครับ เราคือกลุ่มกิจกรรมเล็กๆนะครับนำโดยพวกเราชาวบุญพลา ทำความดี ด้วยหัวใจนะครับพระพรก็มา
ปลามันไม่มี
ร่วม บริการ ผลไม้
หลังวัดด้วย
บริการน้ำดื่มนะครับรวมทั้ง คุณใหม่ด้วยนะครับ เป็นสมาชิกจาก มังกรเขียวบ้านบึงนะครับมากันหลายท่านเลยนะครับแล้วก็พี่เหมอนะครับคุ้นเคยกันนะครับเยี่ยมเลยครับพี่เหมอครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวพักกินน้ำก่อนพักกินน้ำก่อน นั่งก่อนกินน้ำก่อน